อะไรเนี่ย
3
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำปลาดุกตอนนี้ก็ปลาดุกเราก็อายุประมาณ ยังไม่เต็ม3 เดือนนะประมาณ2 เดือน ก็มี22 วันจะเต็ม3 เดือนครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นกินหลายรอบนะครับผมจะคัดเอาแต่ตัวใหญ่มาขึ้นกินก่อน ตอนแรกที่ขึ้นกินได้อายุได้2 เดือนเนาะ2 เดือนเราขึ้นกินแล้วก็ ประมาณ2 เดือนกับ10 วันก็ขึ้นกินอีก แล้วก็ไม่กี่วันก่อนก็ขึ้นกินเพราะเราคัดตัวใหญ่ขึ้นกินแต่ตอนนั้นเอาสวิง ช้อนเอา
เลือกไม่ได้
มันเลือกไม่ได้ว่าตัวเล็กแต่ก็เลย มันก็ได้แต่ตัวใหญ่อยู่ นี่ก็จะมีที่ปลาเข็งนี้ก็ได้เดือนหนึ่งครับตัวนี้ตัวมันกินอาหารไม่ทันมันก็ไม่โตตัวไหนที่กินอาหารทัน
อ๋อ
มันก็จะโต มันก็น่าจะไม่ใช่ใบโพครับตัวมันยาวๆไม่โตเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นตัวเล็ก
นู่นๆๆตัวนู้นใหญ่ปลาหมอนั่น
ตัวนี้ปลาหมอตัวนี้ใหญ่ นี่น่าจะกินอาหารทัน นี่จะเป็นใบโพอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ตอนซื้อผมไม่ได้ถาม เห็นว่าปลาขิงปลาหมอเอาเลย นี่ตัวนี้กินอาหารไม่ทันตัวนี้ปล่อยได้เดือนหนึ่งครับ นี่รัสเซียเอามาหลัง ตัวที่กินทันก็จะรุ่นนี้นะ นี่ก็จะเอาตัวใหญ่ ตัวนี้จะเป็นอุยครับ เป็นอุย เราจะเอาไปทำอาหาร เราจะเลือกตัวใหญ่ทำอาหาร แต่ตัวที่ปล่อยหลังนี่จะเป็น รัสเซีย ตัวนี้รู้สึกว่าตัวโตเยอะอยู่นะนี่ ไซส์นี้ก็ประมาณ น่าจะได้ตัว2 ขีด
ยังเป็นแผล
พอตรงนี้มันจะทำเป็นหลุมไว้เวลาเราดูดน้ำออก จะได้ นี่นะ
อุ๊ย
เดี๋ยวมืด เอาขันไหม
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะ อืม
ตัวใหญ่ เริ่มเนาะ
อืม อืม
ตัวใหญ่หลายยี่รอบ ไง รอบนี้ไงตัวที่เขาคัดออกจากรอบแรก
นั่น
มันใหญ่ แต่รอบแรกที่เอาขึ้นว่าใหญ่แล้วตัวนี้เป็นตัวเล็กที่ใหญ่ขึ้นมาใหม่มันใหญ่กว่ารอบแรกที่เอาออกอยู่ ก็ยังเหลืออยู่หลายตัวครับตัวใหญ่แต่ไว้รอบหน้าโตขนาดไหน
อืม
ลองดูเลย
เดี๋ยวเอาน้ำใส่ขึ้น
ประมาณ2 4 6 7เอาขึ้น
เกือบ2 โลพุ่นว่ะ
ไปเลย
อืม